โอ้ย ข้างล่างลุง
เฮ้ยไหนอะ
ลุงหลังเข้า ลงบันไดไปแล้วลุง
โหเด็กหัวร้อนไอ้เหี้ยเด็กทุบคอมไม่ทัน
เดี๋ยวบันไดเดี๋ยวบันได โดนโดนโดนระเบิดลุง
โหพี่เด็กทุบคอมพี่อม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่เหรอ
โอ้ใจเย็น
เด็ก
บันไดบันไดมาด่วนมันขึ้นมาแล้ว เออ
โห
ทุบคอมเลยเหรอ
เดี๋ยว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 
เด็กทุบคอมพี่มันมันทุบเลยเมื่อกี้มันทุบทุบทุบอยู่อะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชุบไปชุบไป
ร้องแอะแอะแอะ
โอ้ย
โอ
เอา
โอ้
เธอไม้เรีย้บร้อย
แล้วลง
กำหมัดหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเนี่ยแม่งร้อง
แก้แค้นให้แล้ว
เห็นเหี้ยนะ
ข้างบนยังมีอยู่ครับข้างบนข้างบนข้างบน
บ้านครับ โอ๊ยโดน หลบ หลบแบบตามจมไร
โอ
เข้าไหนวะ
้เยอะเยอะเยอะ ข้างหลังอีกตัวหนึ่งอ่ะข้างหลังอีกตัวหนึ่งจ้าเอ๋เลย สวย
เรียบร้อย
รอดใหม่ตัวรอดใหม่ตัว
ไหนพี่อม
นั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ผมควักปืนผิดว่ะ ไอ้ยาชาลากา
แป๊บนึงลูกอะไร แป๊บนึงแป๊บนึง
ลุง มันมา โอ้
เอเทนเอเทน
คุ้มว่ะเราคุ้มว่ะพี่อมเราคุ้มว่ะ นี่ต้องการตัวตัวนะพี่พี่ต้องเข้าเกมด่วนเลยนะ
พอแล้ว
ตายพี่ เหมือนกัน โยมมีตัวไปตัวหนึ่ง สองตัวสองตัวอย่างเยอะเลยข้างบนอ่ะ ไปกันลืมเลยว่ะ ล้มหนึ่ง สวย
มาอีกตัวมาอีกตัวสองตัว
เรียบร้อยหมดตี้
สวยสวย
เฮ้ยมีอีกข้างในข้างใน
ยกขึ้นมาปะ
บันไดบันได
อะไร อะไรมึงจะตั้ง
ดูคลิปวิดีโอกันจบแล้ว ถ้าชอบก็กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับ